สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ แรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ผู้ที่จะได้รับเลือกตั้งในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ครั้งที่ หกสิบ นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคุณกมลาแฮร์ริสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะมีโอกาสได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไป ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณกมลาแฮร์ริสหรือกมลาเทวีแฮร์ริส วัยหกสิบ ปีนะครับเป็นนักการเมืองและอัยการชาวอเมริกันปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบเก้า นะครับ ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐแคลิฟอร์เนียสังกัดพรรคเดโมแครตนะครับเป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกด้วยนะครับและยังเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาบวก ชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียนะครับ ในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรือโดนัลด์จอห์นทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า วัย เจ็ดสิบแปด นะครับเป็นนักการเมือง ผู้มีชื่อเสียงทางสื่อและนักธุรกิจชาวอเมริกันเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกานะครับทรัมป์เป็นผู้ก่อตั้ง Trump Entertainment Resort ที่มีกิจการคาสิโนและโรงแรม หลายแห่งทั่วโลกนะครับด้วยบุคลิกชอบการใช้ชีวิตที่หรูหราและการพูดจาที่โผงผาง จึงเป็นบุคคลที่ถูกจับตามองจากสื่อมากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะครับทรัมป์เกิดและเติบโตในนครนิวยอร์กเป็นบุตรคนที่สี่ <coughs> ในจำนวนห้าคนของเฟร็ดทรัมป์ผู้เป็นบิดาเศรษฐีนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในนิวยอร์กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> จากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับคุณกมลาแฮร์ริสเกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรงปัจจุบันคืออายุ หกสิบ ปี เจ็ด เดือนกับ เจ็ด วันนะครับขออภัยนะครับหกสิบ ปี เจ็ด วันนะครับย่าง หกสิบเอ็ด นะครับเพิ่งเลยวันเกิดมา เจ็ด วัน โดนัลด์ทรัมป์เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย ขออภัยฮะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน เจ็ด ปีจอนะครับอายุปัจจุบันคือ เจ็ดสิบแปด ปี สี่ เดือนกับ สิบสาม วันย่าง เจ็ดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับในดวงชะตาของคุณกมลาแฮร์ริส ช่วงอายุ หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด เนี่ยคือราวตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริวารในทางทักษะกระทบสุภะวิถีชีวิตจะต้องสารวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนี่แหละครับ อุตสาหะไปกระทบกรรมะและอุปมหาอุปถัมภ์นะครับในอังควิชาจะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานแต่ก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีนะครับ กาลกินีไปกระทบราหูกระทบมรณะกระทบกระดุมพระวิถีการดำเนินชีวิตจะมีปัญหารวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับจุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือด้วยปัตตนินั้นเป็นสีในทางทักษะถือว่าค่อนข้างจะมีความโดดเด่น ไม่ด้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่นะครับในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับช่วงอายุ เจ็ดสิบแปด ย่าง เจ็ดสิบเก้า คือราวมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริวารกระทบทาสีอยู่บนฐาน สิบสี่ จักรพรรดิ มีความเหนื่อยยาก ของตนเองนั้นจะมีความโดดเด่นนะครับอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะมีความสำเร็จนะครับอุตสาหะไปกระทบกรรมะและปัตตนิจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานรวมทั้งคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับจุดเด่นของโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงอายุจรนี้ก็คือสุภานั้นเป็นสีไปกระทบมัชฌิมาและไปกระทบอริจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานถือว่ามีชัยเหนือฝ่ายตรงข้ามแบบเซอร์ไพรส์นะครับ ในช่วงวันเลือกตั้งนะครับ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะตรงกับวันอังคารขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ในดวงชะตาของคุณกมลาแฮร์ริส ปุตตะเป็นสีลาภะเป็นสีกระทบ สิบสี่ จักรพรรดิจะมีความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานและตำแหน่งใหม่ๆนะครับแต่ทว่ากาลกินีนั้นก็ไปกระทบกรรมะอยู่บนฐาน สิบแปด มหาจักรพรรดินะครับต้องถือว่ามีปัญหาในตำแหน่งหน้าที่การงานกันเลยทีเดียวในดวงชะตาของโดนัลด์ทรัมป์ ช่วงเลือกตั้งนะครับด้วยทาสีนั้นเป็นสีในทางทักษะไปกระทบ สิบเอ็ด ราชาโชคก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของจากความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับแต่ที่เป็นประเด็นก็คือสุภะนั้นเป็นกาลกินีในทางทักษะไปกระทบอริและมัชฌิมาจะมีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานฝ่ายตรงข้ามมีกำลังรวมทั้งจะมีความผันผวนเกิดขึ้นร่วมอยู่ด้วยนะครับมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่า ในดวงชะตาของคุณกมลาแฮร์ริสนะครับในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด นะครับคือราวตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเทียบกับดวงชะตาของ ขอไปฮะ โดนัลด์ทรัมป์นะครับช่วงอายุ เจ็ดสิบแปด ย่าง เจ็ดสิบเก้า คือราวมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในดวงชะตาของโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากกว่าคุณกมลาแฮร์ริสนะครับแต่ทว่าในวันเลือกตั้ง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงวันจรนะครับในดวงชะตาของ คุณกมลาแฮร์ริสกลับมีความโดดเด่นเหนือกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับการวิเคราะห์ดวงชะตาทั้งสองคนนั้นต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า เป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างจะมีความยากยิ่งนะครับเพราะว่าในดวงชะตาของทั้งสองคนจะมีจุดเด่นและจุดด้อยในช่วงของปีจรและวันจรแบบสลับขั้วกันท้ายสุดนี้ถ้าจะให้วิเคราะห์แบบฟันธงลงไปก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ถือเป็นการวิเคราะห์ที่มีความยากนะครับก้ำกึ่งแบบว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวแต่ถ้าจำเป็น ฟันธงนะครับต้องฟันธงนะครับก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า คุณกมลา แฮร์ริสจะมีโอกาสได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปแบบฉิวเฉียด ผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในอาวาสขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบสี่ร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันนี้ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ